กินท่อมอะ เลิกท่อมแล้วมัน มันคือคนปกติตอนเนี้ยพี่พี่ว่าพี่ก็ใกล้จะปกติแล้วแหละ ยัง ยังยังเออเอออยู่นิดนึง เขาเรียกว่าแฮงท่อมแฮงท่อมลงแดง แดกมาประมาณปีหนึ่งสองปีหรือปีหนึ่งว่าสองปีมั้ง ใช้เวลาเลิก หักดิบประมาณ กี่วันวะสองวันสามวันอืมหักดิบ กินสองปีหักดิบสองวันนี่เหี้ยเกือบตาย <laughs> แต่ตอนนี้ดีขึ้นละเริ่มไม่แสบไม่ร้อนแล้วเมื่อวานนี้ยังมีแสบมีร้อนเอาจริงๆเมื่อวานนี้ไม่ค่อยพูดนะ เมื่อวานนี้เป็นอะไรที่แบบเงียบเลยนะเมื่อวานนี้พี่เงียบมากไม่พูดไม่อะไรเลย จำได้ปะล่ะ เออ เมื่อวานนี้ไม่พูดไม่เฮียอะไรเลยเฮียนั่งเงียบอย่างเดียววันนี้พอได้แบบ พอได้พูดพอได้แบบเออมีน้ำมีนวลขึ้นมาบ้างพอให้เสียงได้สดใสขึ้นมาหน่อยเฮีย บุหรี่เลิกไหมพี่ เลิกหมดเลยครับทุกอย่างไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เลยครับไม่ไม่ ไม่ยุ่งไม่อะไรเลยครับ ขอวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่อยู่บ้านสักคนเลย ฮัลโหลฮัลโหล ก็สรุปวันนี้ต่างคนต่างไม่เล่นบ้านเหรอ
ไม่ได้ครับ
เราเราไม่เคยเล่นบ้านอยู่แล้วพี่
ไม่ก็คือเขาก็จะไม่สามารถเล่นบ้านได้ใช่ปะ
ครับใช่
เพราะว่าประตูมันบั๊กใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วแบบแบบนี้เขาจะไม่ร้องเหรอว่าแบบเอ้ยกูเคยเล่นบ้านมาตลอดอยู่ดีวันนี้ทำไมประตูบ้านกูอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเขาไม่ร้องเหรอ
ผมก็ก็ผมไปก็ผมไปร้องมาก่อนอะว่ามันระเบิดประตูบ้านไม่ได้อะก็ผมร้องอะ
อ๋อคราวนี้เขาก็เลย ทีนี้ก็เลยแบบ
ก็มันก็มันเป็นจริงๆอ่ะพี่อ่ะ
อ่าเข้าใจอ่ะก็คือระเบิดประตูบ้านไม่ได้ก็เลยไปบอกนายกว่า ระเบิดไม่ได้เขาก็เลยไม่ให้เล่นบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่า
แก้ไขอะพี่รอแก้ไข
ปิดระบบบ้านแก้ไขครับ
อ๋อ
ตามที่มีไปก่อน
<laughs> ก็ทำไงได้ว่าบ้านมันล็อกไม่ได้อะเนาะทีเอก็ <laughs> มันก็ต้องร้องไปว่ะรับชะตากรรมไปว่ะ
เสร็จแล้วแน่พี่
ก็มันก็เราถ้าเกิดว่าเราวางระเบิดได้เราไม่แพ้อยู่แล้วอะ
เออเออ แต่มันก็อาจจะแพ้ก็ได้นะ
ที่บ้านที่ระเบิด
สามสองสองรอบแล้วแม่งเป็นอย่างนี้ตลอด
พี่แบ็คส่งมาชัดจัดอ่ะ
คนดู
ลูกผม
คนดูคนดู แต่กูว่าอย่างนี้กูว่าทีเอ็กทีเอ็กร้องร้องแบบร้องยับเลยนะแบบเนี้ย
กูมีตัวละครคอยเช็คให้กูตลอดเว้ยไอไอบาส
แบบโอ้ยเย้ยกูไฟบ้านกูชนะตลอดอยู่ดีๆแม่กูเล่นบ้านกูว่ามีกูว่าคำนี้ต้องมีจริง
โง่นะไม่เอาแบบ
กูบอกเลยถ้าวันนี้ทีเอ็กแพ้กูบอกเลยทีเอ็กอาจจะขอจบเลย
กูบอกให้เอามานั่งดูอ่ะ
เอ้า
มีมีมีอยู่แล้ว
report ที่หัวเหรอ
กูบอกเลยถ้าวันเนี้ยไอ้แก๊งสูตรดำไฟแพ้นะ กูบอกเลย
ทำอย่างนั้นหรอกพี่ม้า
อะในมุมมองพี่นะเว้ยพี่วิเคราะห์ไว้เลยว่าถ้าแก๊งสูตรดำวันเนี้ยแก๊งสูตรดำไฟแพ้ยังไงก็มาขอจบอะจริงๆมันจะรู้สึกว่าแบบโอ้ไอ้เหี้ยกูเล่นได้เปรียบอยู่ดีๆแม่งเอาบ้านกูออกให้กูออกมาเล่นนอกบ้านมีที่ไหนมีที่ ATK มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ยกูบอกเลยว่ามันไม่อยากจะไอ้นี่กันแน่นอนมันไม่อยากจะเล่นต่อกันแน่นอนเพราะว่าเกมมันได้เปรียบใช่ปะก็มึงบอกว่าสกอร์มันนำด้วยนี่ถูกไหมมันก็แปลว่า
สุบร้อยหนึ่ง
ทีมทีมทีม พี่ทีมนั่งกับโซครับโซอุ้มอยู่
โอ้เท่เท่จังเลยครับเนี่ยคนสวย
ไม่เท่ครับ
แบบถือศพผู้ชายแล้วก็ยืนดูดบุหรี่โก้จังเลยครับเนี่ยแก๊งอะไรครับเนี่ย
เอฟ สิบสาม
เอ็กซ์ สิบสาม
เอฟ สิบสามครับ
เอฟ สิบสาม มันไม่มีอยู่ในแป้นพิมพ์นี่ครับ
มีครับ
สวัสดีครับพี่ชอป
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ สิบสาม มันไม่มีอยู่ในแป้นพิมพ์นี่
มีค่ะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
พี่ทีมคุยดิพี่
เอ้าแล้วยิ้มวิ่งหนีไปทำไมพี่ก็ถามว่า เอฟ สิบสาม อยู่ตรงไหน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เปล่าโอเคไม่ตอบก็ไม่เป็นไรไปละ
ไม่ไม่ไม่พี่
นะคะ
มันมัน
อ๋อได้ครับได้ครับโอ้โหห่อเลยเหรอ
โซห่อนะ
แล้วสรุป เอฟ สิบสาม อยู่ตรงไหนครับ
ขึ้นมา
ไปเจอกันนะคะ
ไปเจอกันค่ะ
ฮัลโหลไอ้หนุ่มหัวหน้าแก๊งมันอยู่ไหนวะ
นี่ครับ
เมื่อกี้นี้ไอ้ผู้หญิงสองคนนั้นมันหักหน้าพี่อ่ะเดี๋ยวจบนี่มึงเจอกู
<laughs> ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
สัตว์มึงรู้จักกูไหมเนี่ย
ครับพี่ผมไปก่อนนะครับพี่
มึงเอากลัวกลัวมึงจริงนะกลัวมึงจริงนะ
ไม่ผมขอโทษจริงๆพี่อันนี้ผมขอโทษจริงเดี๋ยวผมต้องไปก่อน
โอเคโอเคโอเคกูเย็นละกูเย็นละ <laughs> โดนตำรวจไล่เลย <laughs> มึงเกมไหมน่ะไอ้เหี้ย เกมนั้นอะ <laughs> มัวแต่คุยกับกูโดนจับเลยเชี่ย รั่วจัด มันบอกไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยมาคุยอะไรกับกูตรงนี้ มันหัวร้อนแน่โดนไปอย่างนึง
วันนี้นี่แบบมีไฟในเกียร์จัดเลย มีถุงศพนะครับผมสามพันยี่สิบบวก
ไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ย จะด่าก็ด่าไม่ได้กลัวโดนตี จะด่าก็ด่าไม่ได้ ได้แต่ด่าในใจ มันได้แต่ด่าในใจไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยชอบ ไอ้สัตว์นรก ไอ้เด็กเหี้ย ทำกู ไอ้ชิบหาย
หลบพี่เขาใครมีที่เลี้ยง
ไอ้ช้างมายังไหนรถมันอยู่เนี่ย
ไม่มีไม่มีที่มีหัวสักอันเลย ไม่มีค่าด้วยเฮีย
ไอ้ช้างไอ้ช้างมายังเออมึงยิงกูลงรถดิ
ไม่มีเลย
พี่พี่แบงค์ขอเรียกแบงค์
<laughs>
พี่อิงอยู่ไหมพี่อิง อิงอยู่นี่
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
จินจุ้งครับ
ชื่ออะไรนะ
จินจุ้ง
กินกุ้ง
ไอ้เลิฟไปไหนวะทำไมไม่มา
อันนี้คือ
จอจานจินจุ้ง
อันนี้คือไอ้ชักเอาเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้ชักเอาเข้าแก๊งมาเพื่ออะไรมันมันได้มีดีลลับกับน้องไหมพี่ว่ามันต้องมี น้องได้ตามแฟนเข้ามาไหม
นี่
เออมึงมึงมึงดูแลเมียมึงดีๆนะไอ้เฮียชักไว้ใจไม่ได้กูบอกให้ มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าเผลอมึงอย่าเผลอแค่นั้นน่ะ
นายนายตามไปเรื่อยหน่อย
ไอ้เฮียชักเนี่ยตัวอับปีเลย ตัวเล็งเมียลูกน้องเลยมึงดูไว้ให้ดีนะกูรู้จักนิสัยมันดี กูมาเตือนด้วยความหวังดีนะ สวัสดีครับพี่พี่เปาสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ชาย ฮัลโหลพี่เปาพี่ ฮัลโหลพี่
ไอพี่แดบพี่พี่แดบพี่แดบ พี่เปาเฉย
เฮ้ยเราจ่ายบินจ่ายค่าหมอยังอ่ะแบ็คลิสอ่ะเอาเหรอเพื่อน
พี่เปาพี่
เราจะยังไม่จ่ายค่าหมอนะ
คอม
จ่ายไปแล้ว
คอมผมเป็นไรไม่รู้พี่เปิดเปิดเปิดแล้วมันหน่วงหน่วงอะพี่ ฮัลโหลพี่อยู่ร้าน
มันออกโรงพยาบาล
เดี๋ยวพี่ส่งเด็กไปดูให้นะ
แล้วมีเพื่อนวิ่งขึ้นมาตามอ่ะ
โอเคพี่โอเคครับ
พี่ เจ บี นะเนี่ย
มาได้ทันเวลาเลย
ได้ครับพี่เปาโอเคครับพี่ดูคอมผมนะพี่
ผมออกโรงพยาบาลแต่ผมไม่ได้ตีกับมัน
หลับยังพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
ยังหลับยัง
แล้วก็แบบมีเพื่อนวิ่งตามมั้งขึ้นไปขึ้นไปข้างบนอ่ะกับทีมเน็กอ่ะ
หลับยัง
ไม่ใช่ผมอ่ะ ไม่ใช่ไม่น่าใช่ผมอ่ะ
นายเลิกนายนายเลิกหน่อยนาย
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาใครเลยเว้ย ไอชักยังไม่มายังเนี่ย ตอมอนานจัดเลยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยมึงฟังกูมันมาแล้วมันมาแล้วมันสเกลเราแล้วเพื่อน มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอามันเลยเอามันเลยบอสเอามันเลย
อะไรกูอยู่กูรออยู่
เออ
ขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยบวกแม่งว่ะบวกแม่งว่ะ
ไหวปะ
มันไม่มันไม่เท่าไหร่มันไม่เท่าไหร่เอาเลยโอเค มึงเอามันเลยไอ้เหี้ยมันมาถึงขนาดนี้แล้ว
มันเลยมันจะใส่มึงแล้วนะไอ้เหี้ยฮัลโหลดูตัวหน่อยไอ้เหี้ยดีนะกูขับออกมาดูไอ้สัตว์
มานี่
มากจัด
มันอยู่ตรงไหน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 
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่เกียวเหม่อพี่บ๊อบพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอสบอสบอสยังไม่มา
เฮ้ยแล้วจะเหม่ออะไรกันวะ
ไม่ถ้ามันมาหลุดคนสองคนไอ้บอสมึงเอาเลยน้องเกี่ยวเลยน้องมึงเกี่ยวไว้เลยสองตัวตัวสองตัวมึงเอาไว้เลยเอาคาตีนไว้ก่อน
ไม่ใจเย็นพี่คนเราคนเรามันเหม่อพี่ยืนเหม่อเต็มเลยเนี่ย
เหมือนเมื่อวานอีก
พี่ลาพี่ลาพี่บาตามพี่ลาหน่อยพี่พี่ลา
มันมาแล้วนะไอ้สัตว์มึงแยกกันออกก่อนไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไอ้นายนายนายบานบาน
ไอ้เซฟอยู่ไหนเซฟ
ไอ้ขึ้นเขาขึ้น
ขึ้นมาเอาแล้วมันขึ้นมาเอาแล้วบอกแค่นี้แหละ
เซฟไอ้เซฟไอ้เซฟ
เนี่ยแท็กแท็กมาแล้วแท็กมาแท็กฟ้ามา
อย่าอย่ากระจาย อย่ากระจายกันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวรวมกันไม่ได้เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟมันกระจาย
มันอยู่เขาไว้กบอยู่บนเขานะ
ฮัลโหล แอล เค มึงอย่ากระจายกันเยอะ แอล เค เดี๋ยวมึงรวมกันยากเดี๋ยวมึงไฟกันคนละที่อีก
เฮ้ยไปเจอกันบ้านเลยไหม
กบมันอยู่บนเขานะ
อยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยมันเข้าไปแล้วเพื่อนเรามาแล้วไอ้นายหลุดไอ้เหี้ยเพื่อนมือไอ้เหี้ย
สุดยอดสุดยอด
โดนเราโดนเราโดนเราเพื่อนโดนเรา
โอ้ย แอล เค ไอ้เหี้ยเล่นอะไรกันวะ
โดนประมาณ
โอ้
สุดยอดโอเค
ติดเบอร์จัด
โอ้
มาเต็มเลยเหี้ยไม่รู้ดีจัด
แล้วไอ้เหี้ยดีนะกูออกมาดูไอ้สัตว์
มันมาไล่ฟอเรสกับพี่สเตฟานอยู่นะ
หนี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 แยกย้ายเลยไอ้เหี้ย
ยังไง
มันรู้เลยว่าอยู่ไหนอะ ทำไมเราต้องโดนก่อนตลอดเลยวะไอ้เหี้ยเบื่อว่ะอุตส่าห์รวมได้ไว
ฟอเรสตัวมาไล่เหมือนรถจะพัง
มึงจะเหม่อเหี้ยอะไรกันนักหนาวะไอ้สัตว์ หวยเอ้ย
เพื่อน
ไอ้เหม่อ
หาที่รวมดิ
กูตบมือให้เว้ย
ไอ้หงอกมึงฟังกูตอนเนี้ยรวมเท่ากับโดนกูบอกแค่นี้แหละมึงรวมเท่ากับโดน
แยกก็เท่ากับโดนกัน
ไม่รอดูเคสเด้งนี่เฮียใครเบิร์บ้างวะ
มันมีเคสอุ้มด้วยนะตอนนี้กูบอกไว้ก่อน
มีเคสอุ้มด้วยไงประเด็นอ่ะ
เออหาโคตรพ่อโคตรแม่มันหรือไงวะไอ้เหี้ย
เลยใครมืออ่ะของเราชื่อขึ้นเนี่ย
เออด่าแม่งไปว่ะ
ชื่อขึ้นเดี๋ยวปรับให้จบจบ
กูต้องเสียเปรียบอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยรวมคนมาดีๆต้องมาเสียเปรียบอีกแล้วกูเบื่อมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นมันมันเป็นไปแล้วมันเป็นไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
รอรอดูว่ามันจะห่อหรือเปล่าพี่
มันห่ออยู่แล้วมี
อย่าอย่าอย่ากระจายกันเลยเชื่อกูมึงกระจายกันเขาเจอเท่ากับตายตอนเนี้ยไปไปรวมที่ไหนสักที่นึงเถอะ
ที่รวมไม่อยากที่รวม
แถวบ้านหน้าบ้านก็ได้มั้งบ้านอ่ะบ้านอ่ะบ้านอ่ะบ้านมึงอ่ะไปเลยลอยชักด้วยแล้วก็ดองไปไล่เคสพร้อมกันทีเดียว เล่นเล่นเป็นกรุ๊ปใหญ่เถอะอย่าอย่าแยกกันเลยถ้ามันเจอคันนึงนี่คือตายเลยนะถ้ามันลุมโถมอ่ะโดนเรื่อยๆเลยนะหลุดเรื่อยๆ
มันได้มันถมผมนี่แหละ
สามห้าน่าจะหลุดป่ะพี่ช็อป
รอดิเดี๋ยว
มันขับมาเจอผม
สามห้าไม่หลุดมั้งมันล็อกไว้นี่
ล็อกเหรอ
เออกูโดนยิงตกรถมันล็อกไว้นี่
ได้ก็สามยาม
เฮ้ยมึงขับสามสี่ใช่ไหม
จ้าน่าเบื่อ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงมึงขับไปดูที่เดิมนี้ว่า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 มันไปยังไปไปเลยไม่ต้องกลัวมันมันเอามึงไม่ลงหรอกเพื่อนอยู่แถวนี้ไปเลยมึงเชื่อกู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงจดไว้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวโดนเนี่ย
เดี๋ยวจดให้เดี๋ยวจดให้ครับ
สองล้านเหี้ย
ไปสลัดสลัดสลัด
มึงคุยเหมือโคตรพ่อโคตรแม่งนี่นะไอ้สัตว์
ตรงไหนเทลเดี๋ยวไปยิงยางให้
อยู่ปั๊มสลายปั๊มสลาย เลยปั๊มสลาย
สอง
นี่บอสเพิ่งเข้ามาบอสเพิ่งเข้ามา
ก็ดิ่งมาเลยนะ
แต่จังหวะที่มันบุกนี่เป๊ะเลยนะ
ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนั้นวะ
มันอาจจะสเกลไว้นานแล้วก็ได้เพื่อนไอ้เหี้ยตั้งแต่ตอนหัวค่ำอ่ะ
เหมือนหลุดนะเหมือนหลุดนะ
รีบซ่อมรถเลยเนาะ รีบหาที่ซ่อมรถเลย
ไอ้มันมันไม่ใช่สองไม่ใช่สองเคสด้วยกูบอกให้ ไอ้ม้ามีใครตามมึงมา
บ๊อบบ๊อบมึงเอาเพื่อนรวมกรุ๊ปใหญ่ก่อนน้อง
ได้ครับพี่ชายแป๊บนึงครับ
อ่าแล้วมึงแล้วมึงไล่ทีละเคสไม่ต้องกลัวมันเลยถ้ามันจะ fight ก็ fight ไปเลย
มันรวมบนไอ้นี่ดิแลบดีจีอ่ะเพื่อนคือมันรวมแบบแลบดีจีแลบดีจีขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว แลบดีจีนะแลบดีจีเร็วเร็วเร็ว
ไกลเลยมันดัก
เออมึงค่อยๆมึงมาเลยมาให้ได้ใครมาได้ก็มาเลยอย่าลากมันมานะไอ้เหี้ยมึงโดนอีกนะ
รวมในเมืองเนี่ยไอ้เหี้ยใกล้ๆบ้านเนี่ย
ไออยู่อยู่แถวไอ้นี่ไหมอะสนามบินไอแถวแลนดำไหมอะ
หาทางมาเร็วมาไม่ต้องถาม
โดน
ทำไมแรงดำทำไมออกมาให้ไปรับใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยอะไรอีกไอ้ตัด
วันนี้เราจะเล่นง่ายกว่าเดิมเว้ยคือมันมัน service บ้านไม่ได้ ดูดีๆมันมันตั้ง service ไหนมันต้องหูตาไวนะเว้ยไอ้เหี้ยมันรวมก่อนเร็วๆไอ้เหี้ยอย่าช้า เวลาเพื่อนลดเรื่อย
อีกแล้วพี่ ตรงไหนเอามา
เอ้ยมีมัน
จกปูนอะจกปูน
มีมีเพื่อนมาขับไปทางเขาไอ้นี่นะไอ้ตรงบ้านซิกติ๊กอะ
เอาแล้ว
ผมเห็นเขาอยู่ผมเห็นละ
ตรงนี้มันปิดกล่อง
ๆตรงมันจะไม่ให้เราเซ็ตนะกูบอกเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
โหลโหลโหลไปไปรวมข้างบนเขาข้างบนเขาตรงนี้มันปิดกล่องมันเข้ามามันออกยาก
ลากกูหรือเปล่าเก่ง
ข้างบนเขาเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
มันนะเมื่อกี้
เออผมก็ว่าเลย
ตรงนี้มันทาง
นำไปเลยพี่นำไปเลยเดี๋ยวผมรับเพื่อนขึ้นไปพี่ไปเลยเดี๋ยวหากันไม่เจอ
เออบ๊อบเขาเขาก็ได้
ขึ้นไปเลยขับตามสามสี่ขึ้นไปเลยมาขับตามสามสี่ขึ้นไปเลย
ขึ้นมาบนเขาตรงนั้นมัน มันเข้าออกทางเดียวมัน
ขับขึ้นไปขับขึ้นไปขับขึ้นไปบนยอดยอดยอดแลบดีจีนะยอดแลบดีจีนะ
โดนปิดกล่องได้
ฝั่งฝั่งไอเนี้ยฝั่งดีจีอะ ขึ้นมาเร็วๆอย่าช้าไอ้เหี้ยเขาไว
เดี๋ยวจัดเอาข้าวเดี๋ยวเยี่ยวไอ้แพมเพิร์สนะที่หลังอ่ะ
เฮ้ยขึ้นมาบนยอดเร็ว เฮียเวลาเพื่อนลดเรื่อยๆ โอ้ทำไมมีสี่คันเองเนี่ยเพื่อน
ไปพี่อ้อมโลกอยู่
อะไรครับผม
ไอโอมาอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ตรงจกจกปูนอะจกปูน
เนี่ยกูก็อยู่ตรงจกปูน